ก่อนที่เราจะกลบดินนะครับ เราก็จะมาส่งงานกันครับผม และก็จะให้พี่ๆวิศวกรโซเชียลช่วยกันตรวจงานด้วยนะครับ ว่ามันผ่านหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่บ่อก่อนลงสาธารณะนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้เรา test น้ำกันเข้ามาจากข้างในนะครับ น้ำมันก็จะไหลมาแบบนี้นะครับ นี่พอน้ำมันไหลเข้ามาแบบนี้เราก็จะวิ่งแล้วนะครับ ท่อแนวท่อเราก็จะวิ่งมานะครับ ตัวเลขเรามีก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่ผมมาอันนี้คือถ่ายจากเลเซอร์ลงมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขเขาก็จะเพิ่มขึ้น ค่าก็วิ่งกลับไปหลังบ้านก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือตัว slope สามเมตร slope อยู่ที่สองเซนนะครับ นี่วิ่งมาอันนี้คือแนวท่อต่างๆของเรานะครับ เห็นไหมครับ แนวท่อต่างๆตัวนี้คือ manhole นะครับ อันนี้คือ manhole ของบ้านนะถ้าท่อเส้นนี้ตันนะครับ บ้านคุณก็จะกดชักโครกไม่ลงทั้งหลัง พูดง่ายว่าท่อเส้นนี้ต้องห้ามตันน้ำเขาจะต้องไหลแบบนี้เลยนะครับ และทุกงานผมก็จะไหลแบบนี้ อันนี้คือตัวถังนะครับ ตัวถัง แปดร้อย ลิตรที่เราตั้งไว้ให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาจะมาก่อชาร์ปขึ้นไปจ้ำชั้นสองเขาเองนะครับ สังเกตดีๆผมแยกระบบกันหมดนะครับ ตัวถังชักโครกก็คือของชักโครกวิ่งลงบ่อนี้บ่อเดียวเลยนะครับ ต่อไปตัวนี้ก็คือฟอร์เดนนะครับ ฟอร์เดนก็คือพวกอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตัวนี้ผมก็จะตั้งไว้ให้เขาแล้วก็ยึด hanger ไว้ด้วยมันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ นี่มันก็จะมาลงนี้ของใครของมันเห็นไหมครับ แนวท่อต่างๆผมก็จะวิ่งนะครับ วิ่งเป็นตัวยูรอบบ้านเลยแบบนี้เห็นไหมครับ วิ่งมาเจอตัวหักสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็วิ่งไปนะครับ แนวท่อต่างๆมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ให้เพื่อนๆช่วยกันดูนะครับ ว่าน้ำมันไหลไปหรือเปล่า นี่ดูครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับเขาก็จะวิ่งวิ่งมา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  อันนี้ระยะเส้นนี้ประมาณสักสี่สิบเมตรนะครับ ระยะสักสี่สิบเมตร นี่เห็นไหมครับ วิ่งมาแบบนี้ต่อไปเราจะพามาดูตัวหลังบ้าน อันนี้คือตัวแปรสำคัญนะครับทำไมผมถึงต้องบอกว่าตัวแปรสำคัญ เพราะว่าการที่คุณลงท่อน้ำทิ้งนะครับ คุณจะต้องเอาระดับจากถังแซกใบนี้ตัวหลังบ้านที่สุดนะครับ ถังแซกใบนี้คือพระเอกนะครับ พระเอกยังไงอะ เพราะว่าค่าระดับมันไม่มาจากถังใบนี้ท่อน้ำทิ้งเราก็จะไม่รู้นะครับ เพราะว่า ชักโครกจะต้องสูงกว่าถังแซก ถังแซกใบนี้จะต้องสูงกว่าท่อน้ำทิ้ง เห็นไหมครับ เขาจะต้องสูงกว่าทุกอย่างจะเป็นขั้นบันไดลงมา เราก็เลียนแบบธรรมชาติแบบน้ำป่านะครับ ตอนนี้การต่อระบบของเราก็คือ ตัวนี้คือห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวนี้คือห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ส่วนอันนี้อะไร อันนี้คือโถฉี่นะครับทำไมถึงต้องทำโถฉี่ลง นี่ผมให้ดู เห็นไหมครับ โถฉี่สองตัวแบบนี้ โถฉี่สองตัวเนี่ย เราต้องเอาลงตัวถังแซกนะครับ เพื่อชักโครกคุณจะได้มีกลิ่น ส่วนตัวนี้อ่างล้างมือเห็นไหมครับ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้า เราก็เอาลงท่อน้ำทิ้งของเราปกติ เห็นไหมครับ แบบนี้มันจะแยกของใครของมันนะครับ และผมจะล็อก hanger ไว้ก่อนก่อนที่ผมจะปรับดินนะครับ จะได้ให้พี่เจ้าของบ้านได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น สี่สิบห้า ประกบสามทาง วาย นะครับ และตัวแปรสำคัญของผมอีกตัวหนึ่งก็คือฝาครอบเฟกนะครับ เพราะว่าเราอาจจะเหยียบขาดฉีกขาดได้ เราเพิ่มอายุการใช้งานเขาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ห้องน้ำก็จะเป็นของใครของมันเห็นไหมครับ ฟอร์เดนก็จะวิ่งของใครของมันหมด จะไม่มีการมารวมในถังนะครับ เพราะว่าอย่ามันจะฆ่าจุลินทรีย์เราได้ เราต้องแยกเขา เพราะว่าห้องน้ำเราโอกาสสูงที่เราจะใช้เป็ดโปล้างหรือสารเคมีต่างๆในการล้างนี่ระบบแนวท่อนะครับ ตอนนี้แนวท่อของฝั่งนี้จะมาจบแค่ท่อเส้นนี้นะครับ ต่อไปมาตัวหลังบ้านก็คือแถบขวานะครับ แถบขวาก็เหมือนกันนะครับเราจะเอาระดับจากตัวถังของตัวหลังบ้านเหมือนกัน เห็นไหมครับอันนี้คือฟอร์เดนต่างๆเราก็แยกมาลงข้างหลังแล้วเราก็ลงบ่อและตัวนี้เราก็จะ slope ต่างหากเขาเลย ผมก็จะมีตัวเลขติดอยู่ที่กำแพงตลอดเห็นไหมครับผมมีตัวเลข slope ของเขาวิ่งมานะครับแล้วก็วิ่งเป็นแนวตรงแบบนี้ วิ่งแนวตรงแบบนี้มาแล้วเราก็จะมาเจอตัวถังใบนี้นะครับตัวถังใบนี้รับของตึกตึกนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับตัวถังใบนี้รับของตึกตึกนี้อากาศเราก็แยกหมดนะครับของใครของมันอ่างล้างมือเราก็เอาลงมาต่างหากเห็นไหมครับ เราจะวิ่งของใครของมันหมดเราจะไม่เอามาจ้ำรวมกันระดับท่อน้ำทิ้งของเส้นนี้จะมาจากพระเอกตัวนี้เหมือนกันก็คือตัวถังแซกใบนี้แล้วเราก็จะ slope วิ่งไปลงสาธารณะตัวนู้นอันนี้ใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ สองสาม เส้นก็เสร็จแล้วนะครับแล้วเราจะพามาดูนะครับโดยภาพรวมภายในนี่ เห็นไหมครับผมจะล้าง hanger ไว้ตัวนี้วิ่งม้วนเข้าถังเพราะถังใบนี้อยู่นี่เห็นไหมครับที่เราเหยียบ นี่แบบนี้สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวมารอดูนะครับแถบขวาเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนอันนี้ผมก็จะเริ่มให้คนงานผมเริ่มกบเกลี่ย clearing แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขารอผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับแล้วก็ดูสวยๆนะครับเดี๋ยวรอแถบขวาแถบเดียว